ก็ ดูไปที่ยอด ยอดของ คลื่นน่ะ ที่มันจะขาวๆอ่ะ กำลังดูดูกำลังเพลินๆเหลือบดูต่อไปเห็นพุทธบุตรรูปหนึ่ง ห่มสีกลัก ห่มจีวรสีกลัก บาตรใบเบ้อเร่อเลย ปกติเราจะเห็นบาตรพระก็ไม่ใหญ่มากนะ พระธุดงค์ก็ใหญ่กว่าหน่อยหนึ่งนี่ใหญ่กว่านั้นอีก ตัวตั้งโตๆ เดินขึ้นมาจากทะเล อุ้มบาตร ห่มครองจีวรอย่างดี ไม่เปียกเลย ขึ้นมาแหมไม่ธรรมดานะ กำลังดู อยู่ดู คลื่นอยู่เนี่ย ยอดคลื่นอยู่เนี่ย ท่านเดินกันมาเลย ลักษณะเหมือนอาการจะไปบิณฑบาตในยามเช้าโปรดสัตว์ ท่านก็ดู ตอนนั้นยังไม่ได้คิดอะไรเพราะกำลังดูคลื่นอยู่ ก็ดูเฉยๆก็ยังไม่ยังไม่ได้คิดอะไรตอนนั้น เอาเราจะไปคิดอะไรสมมติเราไปเจองั้นนะ <laughs> ก็เออแปลกดี ทำไมจีวรไม่เปียกน้ำเลย ปกติถ้าคนใส่ชุดอะไรลงน้ำนี่ เปียก นี่ มา <laughs> เอ๊ะงั้นแสดงว่าท่านมีกุฏิอยู่ใต้น้ำเนี่ย หรือมีอารามอยู่ใต้ น้ำแน่เลย เดินมา ก็ตั้ง ขึ้นหาด แล้วก็เดิน พอเดิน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 แล้วก็ท่านก็เดิน หันหลังให้คุณยายทองสุข สำแดงปั้นเนี่ย ตอนนี้แหละท่านก็ตรึกธรรมะเลย เอ๊ะ มามามาตรึกตอนปกติท่านก็ตรึกข้างหน้าอยู่นั้นแต่ว่า ไม่ได้ตรึกดู ปกติตรึกดูแต่องค์พระภายใน แต่ตอนนี้ตรึกดูว่าเอ๊ะทำไมพุทธบุตรรูปนี้นี่ สงบเสงี่ยมสง่างามห่มจีวรสีกลักอุ้มบาตรไปเรื่อยเดินขึ้นจากทะเลโดยไม่เปียกน้ำก็ตรึกมองดู เข้าไปภายใน มองผ่านแสงสว่างภายในโดย ธรรมจักขุ โอ้ว้าว แล้วแล้วท่านก็รู้เรื่องราวทั้งหมด ของพุทธบุตรที่ขึ้นมาเนี่ย นี่ไง ที่ชายหาดนั่นน่ะกำลังจะเดินออกบิณฑบาต ท่านก็เห็นเรื่องราวอ๋อ นี่ท่านคือผู้สำเร็จ ที่มีอายุยืนยาว เป็นร้อยๆปีเลย นี่ มีอารามมีที่พักอยู่ ใต้ทะเลจริงๆท่านระเบิดน้ำออก ให้เป็นโพรงอากาศกว้างๆแล้วก็ไปเข้าฌานสมาบัติในนั้น เป็นปกติ เป็นอัธยาศัยท่านชอบ อยู่ในทะเลเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยในการที่ ใครจะสร้างโพรงอากาศ ให้เป็นอารามได้ หายใจเข้าออกอยู่อย่างสบาย สงบนั่งสมาธิอยู่ แต่กายหยาบก็ ถึงเวลาก็ออกมาโปรดสัตว์บิณฑบาต พอทะลุปั๊บท่านเดินตามเลย ได้เล่าลักษณะอาการเดินของคุณยายทองสุขแล้วว่าเหมือนช้าง อาการคล้ายๆ ที่เดินตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมแต่แต่ไม่กระเพื่อมจนกับงามไปงั้นเนี่ย คราวนี้เร็วขึ้น อ่าเหมือน เร็วขึ้นเร็วขึ้นไปเรื่อยๆเพื่อจะกวดให้ทันดังนั้นเนี่ย ดูเหมือนพุทธบุตรที่อยู่ข้างหน้าจะทันรู้ตัวท่านก็ปลุด คำว่าปลุดนี่นะ เราจะนึกถึงคำว่าที่ท่านองคุลิมานที่ ได้กล่าวกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนที่ท่านไล่กวดเนี่ย วิ่งไล่กวดเลยนะ นิ้วนี้งามจริง ถ้าได้มาอีกนิ้วแล้วก็สำเร็จแน่เราได้เป็นเจ้าโลกนี่ ที่ชื่อองคุลิมานพระตัดนิ้ว มันร้อย ทำพวงมาลัยคล้องคอ ถ้าครบพันเมื่อไหร่แล้วก็พันใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
ถ้าครบพันนิ้วแล้วก็ไม่ซ้ำคนนะ ไม่ใช่อะไรมาคนว่าสักยี่สิบนิ้วไม่ใช่นะ อ่ะคนละนิ้ว อืมมาร้อยพวงมาลัยถึงได้ชื่อองคุลิมานไง มีมาลัยเป็นนิ้วนิ้วมือ อืมได้นิ้วนี้ได้แน่ใส่กวดถือดาบไป พอจนจนจะถึงนี่พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านเล่าฟังปืด อืมออกไป แต่ไม่ใช่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านวิ่งนะท่านก็เดินตามปกติของท่านแต่วืด ออกไป กวดกี่ทีวิธานทักทีวืดจนกระทั่งเหนื่อยหืดขึ้นคอเออ <laughs> พอหืดขึ้นคอก็หมดมานะทิฏฐิ อืมแล้วก็ เลิกสิ่งที่ตัวคิดเอาไว้ว่าจะไปเอานิ้ว อืม อยากเรียนวิธีการที่ปืดเออเดินแล้วมันปืดปืดได้อย่างงี้ สมณะหยุดก่อนสมณะหยุดก่อน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้เหลียวพระพักมาเลยนะไม่ได้เหลียวหลังผู้ภาษาชาวบ้าน ท่านก็ ยังเดินต่อไป สมณะหยุดแล้วเสียงท่านเสียงมหาบุรุษก็ก้องกังวาน เสียงลึกก้องกังวานไม่แหบไม่เครือผ้าหยดย้อยไพเราะก็ดังออกมา สมณะหยุดแล้วแต่เธอที่ยังไม่หยุด มันก็น่าคิดเหมือนกันนะอาการเดินของท่าน ข้างนอกเคลื่อนไหวแต่อะไรละหยุด ปกติ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ตรัสคำเป็นเท็จ เอ๊ะทำไมข้างนอกเคลื่อนไหวและอะไรหยุด อืม ไอ้ตรงนี้พระนายะตรงนี้แหละทำให้ท่านองคุลิมาลทิ้งดาบ อะไรทุกอย่างทิ้งหมดเดินตาม ไปเลยเนี่ยศึกษา เรียนรู้ เพราะอยากจะได้พูดพูด ความหวังเราล่มสลาย เราอยากจะเป็นเจ้าโลกไม่ได้แต่แล้วแต่อย่ามากก็ลองแชมป์พระเจ้าโลกพูดไปหน้าแล้วไปเรียนวิชาเจ้าโลกก็ต้องเรียนอย่างนี้เราจะต้องทิ้งดาบก็ทิ้งพวงมาลัยนิ้วมือ ไปเป็นศิษย์ท่านดีกว่า นี่ อย่างนั้นก็ได้ชื่อเป็นศิษย์แชมป์อะไรอย่างนี้ โอ้ คุณยายทองสุขอย่างนี้เหมือนกัน พอไป อืมปืดโดยที่องค์นั้นไม่ได้หันมาเลย ปืดปืด ไม่กี่ปืดก็ลับตาไปเลย <laughs> แล้วคุณยายทองสุข สำแดงปั้นท่านกับมาเล่าให้พระเดชคุณหลวงปู่ฟัง พระเดชคุณหลวงปู่ท่านก็รู้ว่า มึงคว้ามือเลยอ่า จับไม่ได้ใช่ไหมคือท่านรู้ว่ายังไงก็ไม่ทันเนี่ย ต้องจับจ้วะ <laughs> ก็ดีเหมือนกันนะ เออ ท่านเจออย่างนี้เยอะเลยทีนี้นะ เออมีอีกมีอีก รายงานบรรยากาศสอบบน